สวัสดีวันนี้แม่บ้านอย่างเราก็หาเรื่องออกไปกินข้าวนอกบ้าน นี่เลยหุงข้าวสวยร้อนๆ ต้มไข่สองฟอง เพื่อเพิ่มโปรตีนในมื้อนี้ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นสักหนึ่ง สอง สามช้อน เพราะว่าถ้าไม่กินเผ็ดก็คือรู้สึกว่ากินข้าวไม่แซ่บ กินข้าวไม่นัว กินข้าวไม่อิ่ม กินข้าวไม่อร่อย หนึ่งมื้อเราจะกินไม่ให้ครบห้าหมู่ไม่ได้นะจ๊ะ เราต้องกินให้ครบห้าหมู่นะ ก็จะมีผักต่างๆ ผักที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือหอมดองหอมใจ แล้วก็แตงสดสักหนึ่ง สอง สาม สี่ลูกนะ เพื่อความชุ่มฉ่ำในกระเพาะ หลังจากนั้นเราก็มาลดโซเดียมด้วยน้ำปลาโซเดียมต่ำกัน แต่ใดๆก็คือมีปลาร้าผัดจ้า เป็นปลาร้าบองผัด ซึ่งเมื่อกี้ที่ใส่น้ำปลาลดโซเดียมไป ก็เพื่อจะลดโซเดียมที่น้ำปลาก็มาเพิ่มที่ปลาร้าบองผัด หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมแพ็คของขึ้นรถ วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถ วี ไอ พี ของเราเอง เป็นน้องแดงคู่ใจที่เราชอบขับไปบ้านลุง แล้วก็ชมนกชมไม้ข้างทางนะ ชิวๆ ไปเดี๋ยวออกจากบ้านเลย แล้วก็ไปชมวิวข้างทางแบบชิวๆ ถึงแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เมื่อกี้เจอกันแล้ว ทำไมยังไม่ถึงอ่ะ ทำไมเราถึงก่อน มื้อนี้ของเรา โหย น่ากินมาก อันเนี้ยแค่เนี้ยก็คือจบแล้ว ในมื้อนี้ก็คืออร่อยแล้ว อร่อยมากทุกคน ผักดองหอมดองอันเนี้ยไม่ได้เค็มมาก กลมกล่อม ลุงทำอร่อยมากเลย ขอ confirm นะคะ กินกับไข่ต้มร้อนๆ ข้าวร้อนๆ นี่เลยทีเด็ดของเรา ปลาร้าบองผัด หอมมาก หอมแบบโอ้ย กินกับไข่ต้ม กินกับข้าวสวยร้อนๆ โรยพริกป่น โอ้ยทุกคน มันแซ่บ แซ่บหลาย อืม กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน หวานยังไง ผลไม้ไง ผลไม้ มะม่วงจิ้มน้ำพริกปลาหวาน ยังไม่หมดแค่นี้ เมนูต่อไป ลาบปลา อร่อยมาก ลุงทำเองก็คือถ้าได้ข้าวเหนียวร้อนๆมาจิ้มก็คือฟินมาก นี่ไม่มีข้าวเหนียวนะ เห็นอะไรทอดๆเหลืองๆไหม มันเป็นเกล็ดปลาทอดที่กินเข้ากันกับลาบปลามาก ลองฟังเสียงโคตรฟิน